ຄົນກຳລັງ
ປາດໂທ້ ແບບສີເຫຼືອງອາລ່າມງາມ.
คนอย่างเยอะเลย อะไรจะขนาด อ๋อ ตอนนี้ทองกะขึ้นมาสนามหลวงเลย นักท่องเที่ยวกะแบบ โอ้โห แบบ
ສະບາຍດີ สวัสดีทุกคน ຕອນນີ້ທອງກໍຢູ່ທີ່ອຸໂມງໜ້າວັດພະແກ້ວນະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ມື້ນີ້ແບບນັກທ່ອງທ່ຽວແບບສຸດໆເລີຍມື້ນີ້. ໄປ ດຽວມື້ນີ້ທອງຈະພາທຸກຄົນເດີນຊົມບັນຍາກາດພາຍໃນອຸໂມງນະ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດທຸກຄົນ. โอ้โห แบบมากันเยอะมากเลย โอ้โห คนอย่างเยอะเลย อะไรจะขนาดนี้ทุกคน โอ้โห คนอย่างเยอะทุกคน เต็มอุโมงค์เลย โอ้โห มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย เยอะมาก โอ้โห ไม่คิดจะไปที่อื่นเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะ คนเยอะมากเลยนะ โอ้โห มาแบบเยอะสุดๆเลย ดูด้านหลัง โอ้โห เยอะมาก อุโมงค์แทบแตกนะ ปาติโท อันนี้เป็นทางออกหนึ่งนะ นี่คือบรรยากาศ สุด มากันเยอะมาก ไป เดี๋ยวเรา ไปเดินชมกันเลยนะทุกคน ว่าจะ อลังการ โอ้โห ทองบ่คิดว่าคนจะหลายปานนี้นะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน แบบ โอ้โห เยอะมากเลย ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะ มากันแบบเป็นหลายรถทัวร์เลยนะ โอ้โห รถทัวร์ข้างบนสนามหลวง <laughs> แทบจะบ่มีที่จอดนะ อ๋อ โอ้โห บรรยากาศสดๆ โอ้ ไปแล้วนะทุกคน อ๋อ อันนี้เขาก็จะขึ้นไปวัดพระแก้วนะ นี่คือนักท่องเที่ยวที่มาวัดพระแก้วนะ นี่ครับ สุดคำจะบรรยายเลย อ๋อ ตอนนี้ทองก็ขึ้นมาสนามหลวงแล้ว นักท่องเที่ยวก็แบบ โอ้โห แบบหลายแฮงอีหลีนะ สนามหลวงทุกคน โอ้โห อันนี้จะเป็นทัวร์นักท่องเที่ยวนะ ที่มาจอดตรงนั้นแล้วก็เดินเข้ามาวัดพระแก้ว และนักท่องเที่ยวก็จะเข้าไปวัดพระแก้วนะ ว้าว เยอะมาก ปาติโท ทุกคน อ๋อ นักท่องเที่ยวที่มาวัดพระแก้วนะ โอ้โห เยอะมาก ข้างในก็เป็นพระบรมมหาราชวังนะ อันนี้เขา นักท่องเที่ยวเขาย่างเข้าประตูนะทุกคน โอ้โห เยอะมาก นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ฝนหยุดตกนะ เกินไป อ๋อ ตอนนี้เขาจะเปิดให้เข้าแค่ประตูนั้น ประตูเดียวนะ อากาศดีนะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีนะทุกคน อยู่ที่สนามหลวง หน้าวัดพระแก้วนะ เบิ่งนักท่องเที่ยวที่แบบมาหลายอีหลีนะ ปาติโธ่ เบิ่งด้านหลังนะทุกคน เต็มเลย ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางศาลหลักเมืองนะ ว่าจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวทองก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะ ได้รับชมกันได้นะ คนกำลังหลั่งไหลมานะ คนอย่างเยอะ ตอนนี้ทองกะย่างมาบริเวณประตูทางเข้านะทุกคน อันนี้แหละจะเป็นประตูทางเข้าไปวัดพระแก้วนะ แบบคนหลายแฮงอีหลีนะ เข้าไปข้างในก็จะเสียนะ 500 ถ้าเป็นต่างชาตินะ ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าฟรีนะ ร้านนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะ ร้านนี้ก็จะยาวมาตั้งแต่ท่าช้างนะ เยอะมากนะ นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ประตูทางเข้าแบบแน่นมากนะ ป๊าดโธ่ แบบสีเหลืองอร่าม งาม งามหลายนะ วัดพระแก้ว คนก็จะยาวมากเลย โอ้โห ยาวมาก ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงท่าช้างเลยนะ ป๊าดโธ่ คนแบบข้างหลังแบบยาวเหยียดเลยนะ เป็นจั่งใดทุกคน ถ้าไผมักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ทองกะขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน